สวัสดีค่ะ พบกับ เอ เอ Channel มื้อนี้เฮากะสิพามากินข้าวข้าวเช้าข้าวเที่ยงนำกันเนาะค่ะมื้อนี้ได้หยังกินวะเต๊แกงเขียวหวานหมูค่ะ แล้วก็สับปะรดน้ำผึ้ง แซ่บๆค่ะ ทั้งบ้านได้หยังกินแน่เนาะนี่เนาะ อยู่เมืองไทยตอนนี้กะสิเที่ยงแล้วเนาะอยู่นี่ก็บ่ายสอง เมืองไทยก็สิเที่ยงพอดี มาซุ้มข้าวนำกันเด้อจ้ะ อันนี้มะเขือเปราะ ช่วงนี้หน้าร้อน บะเขือสิหลายผักไทยสิหลาย เพราะฉะนั้น เราต้องกินผักเราต้องกินผักอาหารไทยช่วงนี้หลายๆ หน้าหนาวก็เปลี่ยนกินอาหารญี่ปุ่นบัดนี้นะ โหระพาสดๆใบใหญ่ๆหอมๆโอ้ หอม โอ้หอม คำแรกค่ะ อืม สุดยอดอีหลี คำใหญ่ๆเลยค่ะ ใส่ลูกโดดเข้าไปนำ อืม เผ็ดจ้าเลยบัดนี้ ใส่ลูกโดดไปครึ่งหน่วยเผ็ดเลย ช่วงนี้หายหน้าหายตาไปโดนยุ่งยากเนาะค่ะเนาะ ค้าไปนั่นกับหมู่อยู่ไปปาร์ตี้สังสรรค์กับหมู่ บ่ได้ถ่ายลงเพราะว่าเกรงใจหมู่นำ อยากอายหมู่นำ คันอาจผู้เยาว์คืออยู่ ช่วงนี้ก็สิเห็นคันบ่ได้ไปปาร์ตี้กับหมู่บ่ได้ไปสังสรรค์กับหมู่ก็สิเห็นอัดคลิปซุมื้อเพราะว่า หยุดงานยาวฮอดเดือนกันยาเลยจ้ะสิ้นเดือนกันยา บ่ต้องเฮ็ดงาน โอ้ยสิเอาเงินไสละมาซื้อข้าวกินบัดนี้ หยุดโพดหยุดพอ ผลกระทบของโคโรนาเนาะ เห็นได้ชัดเลย กระทบซุหม่องซุแก่ซุประเทศ บ่ว่าแต่เมืองไทยญี่ปุ่นก็ลำบากคือกันค่ะ อิหยังประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะ ประหยัดบ่ได้เราก็ซื้อกินส่ำนั้นตั่ว แซ่บแซ่บเครื่องข้นข้น มื้อหน้าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกิน เดี๋ยวสั่งผักไทยก่อน ผักบุ้งยังเหลืออยู่ แต่ว่าอันโหระพาสั่งมาเมื่อกี้เบิดละ เดี๋ยวสั่งใหม่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินสะออนโหระพาเพิ่นโอ้ย กินคุยกับอัน กะปิคือสิแซ่บเนาะ บักพริกอัน บักพริกอ่อนแล้วก็เอามากีจั่งซี้ มื้อนี้ก็กินข้าวอันนี้ไปก่อน คิดอยากซั้นดอกว่าบักเขือมัน อันนี้ มันมีบักเขือพร้อม โอ้บ่ได้กินโดนแล้วนะเฮ็ดกินก็น่าซั้นดอกว่า แกงเขียวหวาน หมูก้อนติดมันแหน่ เจียมแหน่ใส่จักหน่อย โอ้ยแซ่บ นุ่ม หมูนุ่มคัก อืม คักขนาด กินข้าวอิ่มแล้วกินบักนัดต่อก่อน เบิ่งความฉ่ำ ความฉ่ำของสับปะรด บักนัดน้ำผึ้งแซ่บค่ะ มันจะ ละมุนละมุนแหน่จักหน่อย หวานกรอบ หน่วยหน่อยๆนึง หน่วยนึงได้ซ้ำนี่แหละ หวานหวานเย็นเย็นฉ่ำๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหน่อยๆกับช่องนี้แน่เนาะค่ะ จากนี้ก็จะพยายามเฮ็ดคลิป ให้ได้ซุมื้อเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่แบบว่ามันจะได้ดันช่องเฮาให้ทุกคนเห็นหลาย คันเฮาบ่ค่อยช่องเฮายังเปิดมาอยู่ คันเฮาบ่ค่อยเฮ็ด ทุกคนเขาก็สิบ่ไอ้หมู่พวกในไอ้นี่เขาก็สิบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ก็สิพยายามดัน ดันขึ้นดันขึ้นอ่า พยายามเฮ็ดให้มันได้หลายคลิปขึ้น พยายามเฮ็ดให้มันจะพยายามเฮ็ดให้ได้ซุมื้อเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากไว้ในเด้อจ้ะขอบคุณค่ะ